ข้อดีที่เจอหลังจากที่พี่ใช้งานตัวเจ้า Xiaomi Redmi Note สิบสาม กับราคา สี่พันแปดร้อย บาทครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้กับโปรโมชั่นล่าสุดบอกเลยว่าพี่ใช้งานตัวเจ้านี้มา สอง เดือนครับ กับประสบการณ์ในการใช้งานถือบอกเลยว่าข้อดีที่พี่เจอมีดังนี้เลยครับ ค่ากับเซ็กที่ให้มาครับ บอกเลยว่าคุ้มมากกับราคาที่พี่กดได้ตอนนี้คือ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปบอกเลยว่าเป็นข้อดีที่พี่ชอบมากคือราคากับสเปคที่ให้มา คือมันเกินคุ้มคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับผมสำหรับเจ้าตัว Note สิบสาม นะครับ คือหน้าจอครับ หน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ครับ สีสันบอกเลยว่าสวยงามมาก เป็นข้อดีที่พีชอบมากที่ใช้งานมาเกือบ สอง เดือนครับ หน้าจอมีความสวยงามมากครับ เวลาดูหนังฟังเพลง Netflix เป็น แอล หนึ่ง ด้วย ถือว่าสุดจริงสำหรับเรื่องหน้าจอครับ หน้าจอแสดงผลออกมาที่กลางแจ้ง ถือว่าสุดจริงครับ จอผมเวลาโดนแสงผมสู้แสงถือว่าดีมากเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ครับ สีสันบอกเลยว่าสู้แสงคือดีมากครับ อันนี้ให้ดูเลย พี่ผมทดสอบในช่วงเวลาเที่ยงผมให้ดูเลยว่าแสงในการสะท้อนกับหน้าจอคืออ่านฟอนต์ต่างๆได้อย่างง่ายดายมากครับ ขอชื่นชมเลยว่าหน้าจอตัวนี้ที่พี่ใช้งานมาถือว่าสู้แสงดีมากครับ body ครับ body มีความสวยงามของตัวนี้มากหลังจากที่มีใช้งานมา body เป็นดีไซน์ที่มินิมอลมากเลยครับ ถือว่าเป็น body ที่จับแล้วน้ำหนักมันเบามือครับ พกพาง่ายครับผมบอกเลยว่าพกพาง่ายมากสำหรับตัวนี้ที่ใช้งานมาครับนะครับ body มันมีลำโพงแบบตัว Dolby Atmos ได้ สอง ตัวในการเจาะรูของลำโพง ถือว่าดีมากครับนี่ครับ อันนี้คือตรงโมดูลกล้องครับ เป็นดีไซน์ที่บอกเลยว่าสวยงามมากครับผมเวลาโดนแสงใช่ไหมนี่ครับให้ดูเลยว่าถ้าผมเวลาโดนแสงตัวนี้ คือมันมีความสวยงามมากครับ ขอชื่นชมเลยว่าดีไซน์กินขาดแน่นอนครับ ดูครับ อันนี้คือโดนแสงครับผม เป็น body ที่สวยงามมากครับ ขอชื่นชมของตัวนี้สวยจริงครับ ขอบบริเวณด้านข้างครับ มีความบาง แล้วก็เวลาจับก็เข้ากับรูปมือดีมากเลยครับนี่ให้ดูไกลๆเลยครับผม เวลาจับคือมันดีจริงครับ ชอบมากครับผมตัวนี้ สำหรับตัวกล้องหลังครับ กล้องหลังสามารถถ่ายได้คือ หนึ่งร้อยแปด ล้านครับ คุณภาพที่พีใช้งานมาบอกเลยว่าคุณภาพดีมากครับ เก็บคุณภาพคือดีจริงครับ ไฟล์ของภาพดีมาก ขอชื่นชมในการถ่ายตัวกล้องหลังเลย หนึ่งร้อยแปด ล้านครับ สีสันของภาพออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเลยครับผมตัวนี้ดูครับว่า skin tone ในการเก็บของภาพคือดีจริงครับ confirm นะผม แล้วก็ เอ ไอ ผมทำงานดีมากของกล้องตัวนี้ครับ คือไว้ใจได้แน่นอนครับผมในเรื่องงานของไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็งานของไฟล์ภาพผมบอกเลยว่า skin tone นี่หายห่วงมากครับ ซึ่งเป็นข้อดีที่พีชอบมากกับตัวกล้องครับ กล้องคือดีจริงครับนี่ครับถ่ายให้ดูเลยปึ๊บ อันนี้คือพีผมผมถ่ายให้ดูเลยว่ากล้องพีใช้งานมาเกือบ สอง เดือนน่ะ คือเป็นข้อดีที่พีชอบมากคือตัว skin tone ของกล้องครับ รู้สึกว่ามันถ่ายรูปแล้วมันสวยดีครับ โห เอ ไอ ทำงานดีมากเลยครับ อันนี้ขอชื่นชมกับตัว เอ ไอ เลย ซึ่ง เอ ไอ มันถ่ายออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเลยครับผมสำหรับตัวกล้องตัวนี้ครับผม เป็นรูปภาพที่พีถ่ายมาครับบอกเลยว่าในการจับโฟกัสของภาพตัวนี้ คือจับโฟกัสได้อย่างง่ายดายครับ skin tone ถือว่าใช้งานได้แน่นอนครับ เรื่อง skin tone ของตัวกล้องบอกเลยว่ากล้องคือดีจริงครับนี่ครับโอ้ชอบมากอะกล้องหลังคือดีจริงไม่อวยนะผมกล้องหลังของเจ้าตัว Xiaomi Redmi สิบสาม คืออันนี้คือดีจริงครับ นี่ครับให้ดูเลยว่ามันดีจริงหลังจากพี่ใช้งานมาครับ คุ้มมากกับราคา สี่พันแปดร้อย บาทครับ พี่เจ้าของแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้นะครับผมดีไหมเวลาจับอาหารครับ ผมสามารถแตะเข้าไปในซูมแล้วก็ซูมเป็น หนึ่งร้อยแปด ล้าน คือมีความชัดของภาพมากครับ อันนี้ขอชื่นชมในการซูมนะครับ ผมดู คือรูปภาพแบบนี้ครับผมซูมเข้าไป คือโหดมากครับ บอกเลยว่ามันเก็บในการซูมคือสุดยอดมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยว่ากล้องคุณภาพดีจริงสำหรับตัวนี้นะครับผม มาดูว่าสำหรับกล้องหน้าเป็นไงบ้างนะครับสำหรับตัววิดีโอกล้องหน้าครับ บอกเลยว่า skin tone คือหายห่วงแน่นอนครับ กล้องหน้าดีมากครับ กล้องหน้าคือ สิบหก ล้านนะผม สู้แสงของกล้องหน้าคือว่าสุดยอดจริงครับ อันนี้ขอไปเลยว่ากล้องหน้าคือดีมากครับ นี่ให้ดูเลยผม อันนี้ถ่ายกล้องให้ดูเลยครับว่ามันดีจริงครับ คือเก็บแสงของภาพได้อย่างสมบูรณ์แบบดีจริงครับผมสำหรับตัวกล้องที่พีไปสัมผัสมานะครับผมตัวนี้ถือว่าหายห่วงมากเลยครับ นี่ครับมาดูว่ากล้องหน้าเป็นไงบ้างของตัวนี้เนาะนี่ครับเห็นไหมครับผมตัวกล้องในการจับโฟกัสคือไว้ใจได้แน่นอนผมในเรื่องกล้องผมสุดจริง สุดจริงครับผมกล้องคือ skin tone กล้องหน้าคือดีมากนี่ขอชื่นชมเลยว่ากล้องหน้าคือดีจริงผมสำหรับตัวนี้นะนี่ เป็นสิ่งที่พีชอบมากสำหรับกล้องหน้าครับ
Answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ลำโพงครับเป็นลำโพงคู่แบบ Dolby Atmos ครับคุณภาพของลำโพงบอกเลยว่าไว้ใจได้เสียงคือดีมากครับ confirm เลยว่าลำโพงที่พีไปสัมผัสมาคือดีจริงครับดู ลำโพงโหดมากครับ อันนี้พีเปิดให้ผมสูงสุดเลย
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
คือพีใช้งานมา สอง เดือนครับ ตัวนี้คือตอบโจทย์มาก หลังจากที่พีใช้งานมาลำโพงบอกแล้วเสียงของตัวลำโพงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ เสียงเบสอาจจะไม่หนักมาก แต่เสียงกลางเสียงแบบออกก้องๆคือดีจริงครับ นี่ครับ มีการปรับตัว Equalizer ของตัวลำโพงผมเราเลื่อนลงมาครับ ตรงคำว่า Dolby Atmos ครับ กดค้างเข้าไปครับผมแบบนี้เลย คือมีตัวปรับกราฟิกของเสียงด้วยครับ ซึ่งถือว่าดีมากในการปรับครับ เป็นอะไรที่พีชอบมากในการปรับตัวนี้ครับ เรื่องเสียงบอกเลยว่าหายห่วงมาก มี Equalizer ในการปรับด้วย ถือว่าสุดจริง นี่ครับเสียง สุดครับ บอกเลยว่าสุดมากสำหรับตัวนี้ เรื่องเสียงหายห่วงครับ แบตในการใช้งานครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์คือ หนึ่ง วันใช้งานได้สบายหายห่วง กับตัวชาร์จที่แถมมากล่องคือ สามสิบสาม วัตต์ สายชาร์จ หัวชาร์จ เคส แถมให้เราซึ่งเป็นสิ่งที่พีชอบมากว่าอุปกรณ์ในกล่องแถมให้เราเกือบจะครบเลยครับ คือบอกเลยว่าตัวนี้แถมอุปกรณ์มาให้เราครบจริงครับ ยืนยันเลยว่าหน้าจอติดฟิล์มมาจากโรงงานให้เราครับ ถือว่าสุดจริงสำหรับตัวนี้ครับ สำหรับการเล่นเกมครับ บอกเลยว่า ซี พี ยู Snapdragon หกแปดห้า เล่นเกมคือดีมากครับ เกม Genshin Impact ครับ ปรับเป็นค่า default ต่ำๆก็เพียงพอสำหรับการใช้งานครับ อันนี้พี่ผมทำการดาวน์โหลด Data เกือบ สามสิบ จิกมาเล่นกับตัวนี้ครับ บอกเลยว่าด่านยากๆในการจัดโฟกัสของตัวเกมถือว่าดีมากครับ confirm เลยว่าเล่นเกมมันมีความไหลลื่นครับ แต่ถ้าปรับสูงสุดอาจจะไม่ได้สู้ไหวกับ ซี พี ยู ตัวนี้ครับ แต่พี่ปรับกลางต่ำทุกเกมครับ อาร์ วี หกสิบ เฟรมบอกเลยว่าไหลลื่นแน่นอนครับ Genshin Impact ครับ ปรับเป็นค่า default แบบนี้ สีสันของภาพกับหน้าจอ AMOLED ครับ บอกเลยว่าสวยสดงดงามมากครับ นี่เลยว่าเล่นเกมกับตัวนี้หายห่วงแน่นอนครับ คือ skin tone ในการกดของตัวหน้าจอคือมันดีมากครับ Xiaomi ทำ ROM ในการกดของหน้าจอ ซึ่งเป็นสิ่งที่พีชอบมากในเรื่องการเล่นเกมครับ เล่นเกมทุกครั้งพี่จะขอปรับต่ำๆกลางๆกับตัวนี้ครับ บอกเลยว่าราคา สี่พันแปดร้อย บาท ถือว่าคุ้มมากครับกับตัวนี้นะครับ อันนี้พี่กดให้ดูเลยผมว่าเล่นเกมเป็นไงบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็อาการกระตุกผมมันจะมีช่วงแรกในการดาวน์โหลด Data ครับ พอเล่นเสร็จสักพักแล้วมันจะโหลด Data เสร็จมันก็จะลื่นครับผมดูครับ ดูอันนี้คือกราฟิกโหดมากผมพีปรับ คือดู คือมันเล่นแบบหืมโคตรโคตรดีอะครับ บอกเลยว่าดีมากครับ แต่มันอาการกระตุกคือปกติของตัวเครื่องนะผมนี่ นี่ครับ ก็ถือว่าเล่นเกมได้อย่างสบายหายห่วงครับ อาร์ โอ วี ปรับได้สูงสุดก็คือ หกสิบ เฟรมได้ ในส่วนเกม Free Fire Max มีความไหลลื่นแน่นอนครับผม พับ จี อาร์ พี แนะนำว่าให้ปรับแค่สมดุลหรือว่า เอช ดี ก็เพียงพอครับ เล่นเกมอยู่แบบที่กลางๆสำหรับพีใช้มา สอง เดือนถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์ในการเล่นเกมครับ ซึ่งเป็นข้อดีที่พีใช้งานมาประทับใจมากครับ เล่นเกมคือไวครับผม ปรับกลางๆต่ำนะ ถ้าปรับสูงสุดแนะนำว่าให้อัปเกรดไปตัว Tecno Pova หก Pro ห้า จี หรือว่าตัว Nubia Neo สอง ครับ จะคุ้ม แต่ถ้าเล่นเกมตัวนี้คือตัวนี้จะมีดีกรีคือเรื่องกล้องครับ กล้องสวยแล้วก็ตัวหน้าจอที่ความสวยงามครับ มาดูผมสิ่งที่พี่ชอบในขั้นต่อไปนะครับ คือหน้าต่างลอยครับ ซึ่งหน้าต่างลอยคล้ายตัว Multi Window ของตัวนี้ครับ ในการใช้งานก็ง่ายครับ เช่นพี่ผมจะใช้หน้าต่างลอย พี่ก็กดคำว่าหน้าต่างลอยครับ กดค้างภาพครับ หน้าต่างลอยก็จะออกมาแบบนี้ ซึ่งดีมากในการใช้ฟังก์ชันแบบนี้ แล้วก็ฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอครับ ก็ง่ายผมในการแบ่งครับ ตัวอย่างเช่นพี่แบ่งครับ พี่กดค้างไว้ผมที่แอปพลิเคชัน แบ่งหน้าจอครับ พี่จะขอปรับตัว Equalizer ในการปรับ มันก็สามารถปรับได้ ซึ่งการแบ่งหน้าจอถือว่าง่ายมากครับ เป็นฟังก์ชันหรือว่าพี่ใช้งานมา เป็นสิ่งที่พี่ชอบมากคือฟังก์ชันในการใช้งานหน้าต่างลอย กับตัวแบ่งหน้าจอครับ นี่ครับคือการตัวโคลนแอปครับ แอปโคลนสามารถโคลนได้เกือบทุกแอปครับ ซึ่ง ROM ของ Xiaomi ยืนยันเลยว่าการโคลนแอปคือดีมากครับ พี่โคลนแอปพลิเคชันต่างๆครับ บอกเลยว่าหายห่วงมาก โคลนได้เกือบทุกแอปจริงๆครับ นี่ครับ พี่ไปให้ดูเลยว่ามันสามารถโคลนได้อย่างดีจริงสำหรับการโคลนแอป ซึ่งหลายคนถามมาเยอะมากว่าตัวไหนโคลนแอปดี ยืนยันเลยว่า Xiaomi ROM ในการโคลนแอปถือว่าดีมากครับ นี้ผมสามารถอัพเป็นตัว Hyper โอ เอส ได้ครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันดีมากในการอัพเป็น Hyper โอ เอส ครับ ตอบโจทย์มาก ราคา สี่พันแปดร้อย บาท ได้เป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส ได้ ถือว่าสุดจริง บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่า คุ้มราคามากๆ กับตัวฟังก์ชันที่มีให้เราอัปเดตซอฟต์แวร์สามารถอัปเดตได้เรื่อยๆ ซึ่ง Xiaomi เป็นการอัปเดตที่ Real Time และก็อัปเดตได้ง่ายดายครับ กดเกี่ยวกับครับ กดไปอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ ซึ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้อัปเดตเป็น Xiaomi Hyper โอ เอส ได้ถือว่าเยี่ยมยอดมากผมขอชื่นชม พี่ผมสำหรับวันนี้พี่ขอจบคลิปในการบอกข้อดีที่พี่ใช้งานมา สอง เดือนพี่น้องเยอะเดี๋ยวผมกดไลค์กดแชร์และพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับตัวเป็นของตัว Xiaomi Redmi Note สิบสาม เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ